สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ ก็จะนำพาพี่น้องมา รู้วิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนี่ครับตัวอย่างของข้าวดีดข้าวเด้งที่ขึ้นอยู่บนท้องนาเราเป็นอย่างนี้ครับ เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ นั่นก็คือเราต้องใช้สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับ นี่คือลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับ ออกไปแนะนำชาวบ้าน พี่น้องชาวนานะครับ ให้ใช้ปรากฏว่าได้ผลดีมากครับ เริ่มต้นนะครับด้วยการ ผสมน้ำนะครับด้วยเทนเดอร์1ขวดนะครับ1ลิตรเนี่ยผสมน้ำได้100ลิตร ฉีดพ่นได้ 2.5 ไร่ก็คือ2ไร่ครึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็หมักไว้ครับ10วันครับพี่น้องครับนี่ก็เละเลยนะครับ10วันก็เอา รถมาปั่นนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ครับไปดูข้าวนะครับ ที่อยู่หล่นตามท้องนาเป็นเม็ดข้าวโอ้โหปรากฏว่าย่อยสลายครับพี่น้องครับ เป็นแกลบไปเลยครับ ผมจับขึ้นมาดูครับ หยิบขึ้นมาดูนะครับฟางข้าวที่หล่นอยู่นะครับ เม็ดข้าวนะครับ กลายเป็นเม็ดลีบนะครับ แต่ว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไส้เดือนก็ยังอยู่นะครับ ไม่อันตรายนะครับ นี่เห็นไหมครับ กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่คือ ที่หล่นอยู่ตามขอบริมนานะครับ ไปแกะมาดูนะหลังจากนั้นเราก็ ทำการทำเทือกทำชักล่องนะครับ หว่านข้าวนะครับ นี่คือใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องหว่านข้าวปลูกนะครับ หว่านไปแล้วข้าวนะครับ ถ้าแช่ด้วย กิ่งทองนาโนเอนไซม์ก็จะออกงอกงามนะครับ ตั้งต้นอย่างเร็วนะครับ อันนี้คือผ่านไปแค่7วันนะครับ1สัปดาห์นะ10วันนะครับ เห็นไหมครับเริ่มตั้งกอเริ่มต้นนะครับ เริ่มแล้วนะครับ นี่นะครับผลที่ได้จากการหมักเทนเดอร์ก็จะมีปุ๋ยนะครับ NPK ให้เราอย่างดีเลยนะครับ มีแร่ธาตุเพิ่ม แร่ธาตุให้กับเรานะครับทำให้ข้าวเขียวงามไม่ต้องใช้ยูเรียใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องหว่านปุ๋ยนะครับ เห็นไหมครับเป็นธรรมชาติ 100% ด้วยการหมักเทนเดอร์นี่ขวดเทนเดอร์ยังอยู่นะครับ อยู่ในนาเลย นี่ครับหลังจากนั้นมาข้าวอายุ 40-50 วันโอ้โหเห็นไหมครับ แต่กอสวยงามเขียวปึ๊ดเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ เราก็ใช้ ปุ๋ยแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ หว่านตอนข้าวอายุ 15 วันนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหอย่างงามครับ พอข้าว อายุ 30 วันเราก็พ่นด้วยกิ่งทองนะครับ ทุกๆ 15 วัน ยกเว้นช่วงที่ผสมเกสรนะครับเนี่ยข้าวออกรวงอย่างงามเลยครับพี่น้องครับ หลายๆที่หลายๆที่ลุงเขียวไปถ่ายทำมาโอ้ยสวยงามมากครับนี่ครับลุงเขียวตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องครับ ไปถ่ายทำสถานที่จริงทุกที่นะครับมาเล่าสู่พี่น้องเราฟังครับ